ผมม่อนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Free Fire และวันนี้ผมก็มากับไตกับแม็กนะครับ แต่ยังไม่เข้าเอ้ยแม็กเข้ายังวะ ไอไตอะ ไอจีอะไรอะจีจีอะไรนะ ไอไตกลายเป็นแรงบอลแล้ว โอ้โห เองได้เองอยู่โกเหมือนข้าใช่ไหม แล้วเราอะ มามาข้ามห้องแล้วข้ามมาแล้วไอ้ไตกับแม็กเองยังไม่เข้ากันเหรอ ข้าก็บัตรชั่วโมงเบ็ดชั่วโมงเหมือนกันเดี๋ยว ใครใครของใครอะ โอเค ตูหนึ่งตึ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 ง เออหนึ่งหนึ่ง เอ เด็กปรับระเบิดเว้ยปรับระเบิดโดนฟรีเอ้ย เก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเกรียนเดี๋ยวเกรียน กรรมการครับ เฮ้ยคุณเป็นผู้เล่นกับผมคุณมีเสียงอะไรจะมาพูดครับคุณไต แพ้แล้วอย่าร้องนะ โอ้ เออไอ้ไต ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครชนะ ผมหนึ่งหนึ่งกับแม็กชนะครับอืม ไอ้แม็ก <laughs> สองครั้งเลยนะเพื่อน ครั้งแรกระเบิด ครั้งที่สองไฮไลท์เลยแต่ชนะเว้ยอัดตัวนี่หน่อย เอ็งไม่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เอ็งไปที่ข้าเอ็งไม่เห็นข้าข้ายิงมาจากข้างหลังอะปัง เราคงไม่ต้องกันแล้วคงไม่ต้องเปลี่ยนไปไอตอนที่เราไม่ต้อง ไปแบบเปิดคลิปตอนที่อยู่ดีๆไอ้แม่ก็ โดนผมยิงนะครับอืม อืมอย่าโม้เลยเหี้ย มาครับเชิญผมกับไตคุณเลย เอาไตไตไตบอกเข้าแล้วครับ เออ เชิญไอไตก่อนไอไตยังไม่เข้านะเดี๋ยวมันคนอื่นมันจะเข้าแล้ว เอะ ลาดโปรไฟล์อะไร เจ๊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  โอ้น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าใครมันจะชนะนะ จีอันแรงบอล แล้วนะปลดปลดมันมาเชิญเพื่อน ได้เจอได้ไตกูเชิญแล้วเจอแล้ว มาครับแม็กเริ่มเลย ไอ้แม็กเริ่มเลยเพื่อน เออ ไอ้แม็กปรับเองปรับไปสิบสามดิเพื่อนทำไมเองปรับเป็นสี่รอบอ่ะเออไม่เป็นไร มันเป็นสี่รอบเพื่อนเองเดี๋ยวเองก็รู้ ตึ๊ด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 โอ้ โอ้โห มันเล่นได้อยู่แล้วไต ตัวได้ตัวได้
ไอ้เบิ้ลกะ ไอ้เบิ้ลกะ สุดยอดเลยปะ
ไตมาดิครับ
มาอิ่มเหรอ
ไอไตมา ไอไต
เอาห้อยเท้าผมห้อย ตก รอบเรื่องมันก็ปีนี้กี่ผมไม่ได้ร้องเลย
โอ้
ยอดว่ะ
เห็ด เรียนเรียนจินลงนี่ตรงเฮียไหม โอ้โหไอไต
มันมากเหรอ
ไอไตอนาถ
พอครับ พอหลับ
เอาปืนอะไรวะ ปืนกังๆ แม็กอะข้า ข้ายังไม่เอาอันนี้หรอกเพื่อน เอามันเอาปืนอะไรวะ ความฮักโอ้ย ปืนโคตรกัง คนก็จะรู้นะว่าปืนในใจมันกังแค่ไหน แล้วพอมาตกอยู่ในมือไอ้ไตมันก็จะเล่นแบบโคตรกลัง มันระยะไกลเว้ยใจมือใจเวลาฟาร์มาร์อะ เฮ้ยเฮ้ย เดงเกเดเดงเกเดงเก เฮ้ย สู้ได้ป่ะนี่ เฮ้ย ไอ้ไตกูรู้ว่ามึงจะเหลี่ยมนะ เดี๋ยวมึงเจอช่องรัวกู ไอ้ ไอ้แม็กเองดูฝั่งใครอยู่วะเองดูข้าอยู่เหรอ กันโอ้โหไอ้ไต
พอแล้ว ไปที่มันไป ไปขึ้นรถ กลับบ้านแล้วเลย ไป
เฮ้ย
ไปให้กดก็ได้ไป ให้กดแล้ว โอเคเข้าบ้านละ
ไอ้ได
ไปเร็ว
มันต้องมีเล่นอัดตัวกันบ้างสิครับ
สวัสดีครับน้าแซกด้วยสวัสดีครับน้าแซกก่อนน้าแซกก่อนน้าแซกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกพี่ฟิวด้วย สวัสดีครับ
โอ้ยไตเองเอาเรื่องเหมือนนั้นเนี่ย
บ้านก่อน
ตัวนี้วอลเป็นด้วย
ไปดิก็อาบมันก็ส่งลูกเข้าบ้านละ
ไอ้ไตไอ้ไตอยู่ในวอลไม่ธรรมดา
เข้าบ้านไปดูไปเดินไปร้านก่อน น้ำมันยัง กินน้ำมันยัง
รับ เฮ้ยลืมน้ำลืมน้ำโอ้โห
โอ้โห
เออ มึงไม่ต้องเชียร์กูเพื่อน ไปเนื้อไปเนื้อกูขอขึ้นรถก่อนแป๊บนึงนะไปเนื้อเพื่อนกูขอขึ้นรถก่อน ขอไปเนื้อกูขอขึ้นรถก่อน แป๊บนึงมันเออ แป๊บนึงข้าข้าขอ เอ เอฟ เค แป๊บข้าขึ้นรถอยู่พ่อขึ้นผมขึ้นรถได้ยัง
สวัสดีครับพ่อโยก่อนครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นเลยสวัสดีครับพ่อปอนยัง
สวัสดีครับ
โยสวัสดีครับ
ไปหนึ่งเพื่อน เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โศกตังมาก
อะไรวะ
เออ ผมบีบตายแน่ ไม่รอดแน่ นะ
ยาอยู่เหนือถุงยา ใช่ไหม นะ ยาแหละแค่พวกมีก็จะยิงมีเจ้าผมมีก็
ที่ว่าไงนะ
ถุงยาผมมีไง
ไม่ไหม
เออนี่เม็ดเสื้อ
ถุงยานี่ก็ผมมีนี่
ครับ
บอก
เดี๋ยวมาก็ปะ
มามาเพื่อนเดี๋ยวเราทำการเชิญ โอเค
ส่งมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวข้าจ้างพวกเองนะ
ไปขี้ไปเนี่ย
โอเคเข้าบ้าน
โอเค ไปใจรอก่อน ไปใจตัวล้มอยู่
เออ
ป่าดำซ้ำซา
สแกนหน้าสแกนหน้าเปลี่ยนไปเชียงเมือง
เฮ้ ดีแล้ว
กับสแกนหน้าเดี๋ยวกันเนี้ยคนนี้ประจำก็บ้านนั่น
ระเบิดไม่โกงว่ะเพื่อน
ได้ละกะ เออเนี่ยมันได้สแกนหรอ
สแกนกัน
อากาศมันถึงได้สแกนสี่รอบอ่ะไม่รอบ ฮะรอบเดียวนะครับ แม่ละแม่ละแม่ละกดกดเมนูลักเลย โอเคครับเรียบร้อยแล้ว ครับครับ ไปเอาจะรีบเกิดด้วยนะ ครับครับ
อืม อืม
ว่าในความสังกัด
นอน
เอ ซี บี แบบว่าช่วงนี้
เฮ้ยมันไม่มีใครเข้าเลยอะ ห้องเรากลางเกินไปเปล่าวะ ห้องเรากลางเกินไปเปล่า เฮ้ย เอ้า ออกไปทำไมวะ
สีนั่นแฟนพีวิทไปถึงมือขวานี่วะ สี ส้ม พีวิทเนี่ย
เออ
ออกเวีย เมียเมียปีเวียเออเมียปีวิท
เออ เรียกว่าเจโน่
กู
เย่
สีส้มอ่ะ
กูขอ
ส้ม เนี้ย
ไม่นะ
ครับ
ไปเป็นมือขวาจะได้ช่วย
ไอ้ไดอ่ะเป็นภาระ
รอด
เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอคนที่สองนะเดี๋ยวกูคนแรกกับไอ้ไตก่อน เออไอ้ไตอยู่ไอ้ไตไอ้ไตออกแล้วไอ้ไตออกแล้ว เดี๋ยวเองรอ เพื่อนเรามึงมีคาตานะปะ โดนสองเว้ย โดนลุมอีกแล้วเดี๋ยวเรายิงกันตรงข้างๆนะเพื่อน
คือมาปลาสานิดตัวนอกเก้าสานิดเนาะ นะ คือว่าเก้าสานิดแน่
ใช่
ยิมเปอร์เต้เขาก็เข้ามาหนึ่งสองอยู่ยะ
นะครับ
นะ
จะได้กับไปถึงเชื่อ
ไป
ว่า
แล้วมึงบ่เล่นก็เขาแล้วก็ได้นี่
เอ้า
เขาเล่นแบบใคร
เราได้ออกเหรอ
เขาเล่นแบบเป็นปีแบบเป็นทรงเนี่ย
เอ็งอยู่ไหนน่ะ
ผมไม่ชอบ เล่นแล้วมัน
ไปนะ
เสียอารมณ์ว่าตูนนี่มัน ก่ายเล่นบอลแบบ ไปเล่นกลางเป็น ขี้ข้านผมก็เลย ว่า เล่นขี้ข้านเล่นไปแล้ว
เตอร์แข่งแต่เตอร์เลยแต่ไม่อย่างกู
ตู่ จีได้
โอ้
เอาโตกเล่นจีได้ จ้อง
คือคือโดนฟันโดนลุม
ออกหน้าออกหน้าเลี่ยงผ่านไปนี้
โอ้โห
เพื่อโต้หรือกูยังเลี่ยงพานมัน ภาษา
แต่ตึงจัด
วะ
ป่าเขาไปชิด
ดีเซิร์ตเปล่าไอ้แม็ก
เขาชิดตัวถูกแล้วตอนนั้นรุ่นผมวัดต้องเป็น
เออดีเซิร์ต
กลายเป็นว่าผมครบสองคน
กูซื้อซองอยู่กูซื้อดีเซิร์ตกูซื้อดีเซิร์ต
ซึ่งเขาสีซึ่งไทย เร็ว ไอ้ดีโล
เฮ้ยโดนลุมอีกแล้ว
กูไปเข้าบอลมันออกวิ่งปกป้องเลย บอลที่นี่
ว่าแชมป์ต้องพึ่งมันไม่น่าน้อย
ไอ้ใจแม่งไม่ได้กดใช้ skill หรอกไอ้ใจแม่งไม่ได้เอามิเกลมา
ปีเล่ประจานจบแล้วพี่ถ้าบอลปีเล่ประจานเขาก็ เปล่าๆเลยบอลที่คนน่ะแบบเข้าไปปุ้ง
ว่าแต่มันต้องประกองประคองนะ นี่ประคองประคองหมด
พอเขาหมอกวิ่งโซนวิ่งโซนคือเขาเซตกับหลังเขาบัดเจอประตูอันนี้
โอ้ยใจเล่นโคตรเหี้ย
วิ่งเข้าไปเพื่อจะให้ปีเพื่อสะใจ ใส่บอลเพื่อความสะใจ ผมเข้าใจ ลูกจากว่าเลยอี ของเขาฟิต
วิ่งต้อง ประคอง
ถ้าเขาเข้าไปพูดแแล้วเขาเอาบอลวิ่งด้วยเขากลายเป็นแบบเซฟเนาะ
อืม เจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่โอ้ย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 
ห้องรถกูเนี่ยเจ๊ก่อน แต่กูจะได้
เฮ้ย เฮ้ยมอนระวังนะมอน
มันมัน
ตำรวจเว้ย
เออเสียงดังดิ
เสียงดังไหมวะ
โดนแน่ ผิดกฎหมาย
เออเดี๋ยวนี่
โอ้ยยิงไม่โดน อบรมจัด โอ้แตก
หืม
อ๋อปีนี้
เออแล้ว
ครับผม
ไหนครับ
เข้าบ้าน ไปครับปากตังได้ไหมไปกินครับ
แตกหนึ่ง
เตะบอลมาพี่
จะ
ไหนนี่
เล่นสนามบ้านใหญ่ครับ
อย่าเล่นชุบนะ
เข้าไหม
พี่
ไปแช่งไหน
แข่งสนามเองเหรอบ้านไม้นี่พี่ บอลที่บ้านไม้
อ๋อ
ครับสามสิบสามสิบเอ็ดนี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
แตก
ผมได้เล่นนี้ผมได้มาเล่นไม่สมเลย
เฮ้เดี๋ยวนี้นะครับ
เออฟุกฟุกฟุกเอออะไรเงี้ย
ครับผม
เปลี่ยน
เปลี่ยนธงชัยเลยเนี่ย ดอน
เล่นสองควงได้อย่างเดียวนะ เล่นสองควงได้อย่างเดียวนะ
นะ
ย้อนผีดิน
ดอนที่บินกันอยู่ดอน เออเออใช้กูบ้าดอน
ย้อนผีดิน
ไอ้ไตแม่งเอา
ถ้าเปิดพวก
นะ
แม่งเอา
เด็กเข้าบ้านไงนะ แปลกไม่เลย
นี่แหละ
แต่ท่านน่ะที่มันเอาประตูปิด
นี่กะ เปิดให้ไอ้นี่กะ แล้วก็ไอ้นี่กะ คนมานี่กะ ต้อง
เผื่ออะไร
ไปเหี่ยวมาไปเหี่ยวเพราะว่า คือประสาทพาน จริงๆตรงนี้ต้องมีแยกป้อมตำรวจเนี่ยต้องเป็นแยก
เฮียเรื่อง
แยกมาได้เพื่อนถ้าเป็นตำรวจปั๊บ
แล้วก็วิทยุ
เออข้างน้ำมาได้ต้องใหญ่ต้องใหญ่ป้อม
แตกไปแตกไปแตกไป
ไหนก็ ต้องใหญ่ป้อมไปไหน
ฝีมือกูพัฒนาขึ้นแล้วเพื่อน
ต้องใหญ่ป้อม เอา
เออ
เอาไอ้นี่วัดนักกล้ามอ่ะ นักกล้ามเพลงเหรอ
เออที่มึงที่ตอนแรกเองปรับเป็นสิบสามตานะครับทุกคนทุกคนฟังนะคือฟรีไฟเนี่ยถ้าเราปรับเป็นเจ็ดตาเนี่ยมันจะได้สี่ตาถ้าเราปรับเป็นสิบสามตาเนี่ยเราจะได้เจ็ดตาครับ
อ๋อตัวไอ้นี่ แต่คำกับไฟฟ้า มาป้างนี่เจ้าของ
แล้วเออตอนแรกแม็กผมเห็นในการปรับครับคือแม็กอะเขากลับ
ที่ข้างร้านไฟฟ้าข้างนั่นเนี่ย ข้างสมบัติทัวร์เนี่ย
กลับได้
จังหวะเอามา
ปรับเป็นสิบสามใช่ไหมแม็กแล้วมันก็บั๊กกลายเป็นเจ็ด
ก็จะตัดกิจมันกับว่านี่เป็นไงนั่น แต่คำกับไฟฟ้าไอ้บ้านนี้
เรียบร้อย
อ่าถึงบ้านครับไปดู ทำไมนานวะมอนเล่นโคตรนานเลย ตายสักทีวะ คนอื่นมันเล่นแป๊บเดียวตาย
โคตรเก่าอะไรมันยิง
วิ่งหนีอย่างเดียวเลยอะ ตาย เอ้ยเอ๋ อ๋อนี่ยิงเพื่อนเหรอม่อน
เอาครับ
เหรอ เพื่อนเหรอ ยิงเพื่อนนี่หว่า
ไปลูก ไปลูก
ตาย
เฮียก็ไม่ได้มาถึงก็ ไปลูกมาเร็ว
นี่หว่า
เลยฝีมือพัฒนาขึ้นว่ะ ว่ายแต่แม่งเล่น
เฮ้ยม่อนม่อนลงดิ
เล่นในวอลเหรอ
ม่อนไม่ลง
เล่นในวอลเหรอ อืม
ม่อนไม่ลงเหรอ
โอ้ ไปจะกรีด
ม่อนไม่ลงเหรอ
เอามา
เฮ้ยเล่นเกมไม่ลงเหรอ
เอามาต่อไป มีไม้พี่ไม้เหรอ
ครับ ครับ
ไอ้แม็กไปเลย เจอเหรอเจอเหรอ ทุกคนนะถ้าทุกคนเห็นคลิปเนี้ยแล้วชอบพิมพ์เดี๋ยวทุกคนพิมพ์เฮ้ยแม็กค่าได้ระเบิดน้ำแข็งว่ะ
เดี๋ยวกันนะลูกนะจุ๊บก่อนมาเร็ว อาบน้ำด้วยนะครับ ไป
ถ้ายังไม่เชื่อยังดูเลย เนี่ย โอ้ยไตแหลมไม่ไตแหลม ไม่ได้ซื้อก็เฮียแล้วเพื่อน โอ้โห โอ้ยตายอือเฮือ ไม่รอดว่ะไอ้ไตโคตร
ไม่เรียนที่ไหนก็ นิดหนึ่ง
แต่มันจะมีตังค์ซื้อบ่อ
อืม มีการปอกมีตังค์ ไป เพราะมัน
บาบาบา
ใจพบ หรือว่าใจคุณ
เดี๋ยวคุณครับ เอ้ยขึ้นบนเหรอ โอ้ไฮไลท์ เพื่อนเรามาเจอกันข้างล่างก่อนไหมเราย่อๆให้กันก่อน เออ ไปนึงไปนึงกูบอกไอ้ไตดิกูยังไม่เล่น
ม่อนกินอะไรมาลูก ฮะ พี่ม่อนกินอะไรมาลูก
เดี๋ยวครับ เออ เพื่อนเราว่าเรา <coughs> เราเล่นแต่ปืนไฮไลท์เถอะกูไม่ถนัด เออปืนไฮไลท์มึงบอกไอ้ไตด้วย ไม่มามึงเอาลูกซองเลยเพื่อน กูขอเถอะ กูขอเถอะมึงเล่นอันนี้เถอะเพื่อน ลูกซองเถอะ เออกูขอเองก่อนเลยเพื่อน คือเล่นลูกซองได้เปล่าพัฒนาลูกซอง เดี๋ยวเราเล่นลูกซองนะ เองเองเอาลูกซองมาเหรอแม็กตอนเนี้ย อุ้ย แพ้ว่ะ แก้วตาป่ะแก้วตาป่ะแก้ตาป่ะ ไอ้ไตเล่นได้ด้วยเหรอ มาดิ ไก่เหรอ มือหนึ่งหนึ่งมา ไก่ อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้ไตแม่งล้มคนเดียวเลยน่ะ เออ มา ไอ้ไตแม่งล้มคนเดียวแม่งบอกไก่ ทุกคนนะถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้บอกเลยนะว่า เดี๋ยวทุกคนพิมพ์ไปบอกเดี๋ยวทุกคนแท็กเลยนะว่าพูดอะไร เออเฮ้ย ทุกคนบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย